นิเทศติดตามความพร้อมและการจัดการเรียนการสอนการภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนนน้ำร้อน วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศน.กัญจนา มีศิริศึกษานิเทศลงพื้นที่นิเทศติดตามความพร้อมและการจัดการเรียนการสอนสอนภาคเรียนที่สอง โดยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนรับการนิเทศ ติดตามความพร้อมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวันเปิดเรียนภาคเรียน โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมทางอาคารสถานที่ระบบไฟฟ้าให้มีความปลอดภัยและมีมาตรการในการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองนักเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active learning จัดกระบวนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมเน้นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าจากสิ่งที่ได้รับจากกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษาโดยร่วมมือกันระหว่างผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการจัดทำหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับปรัชญาและวิสัยทัศน์ของโรงเรียนมีควบคู่กับการบูรณาการ ทักษะชีวิต สร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นการแก้ไขปัญหาการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันการสื่อสารและมั่นใจและภูมิใจในตนเองกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจตามโอกาสวันสำคัญต่างๆและกิจกรรมสวดมนต์ทุกเย็นวันศุกร์โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนสอนเน้นให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีกิจกรรมและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้พร้อมปลูกฝังคุณธรรมและจิตอาสารู้จักเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนร่วมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในด้านการจัดการเรียนการสอนสอนเพิ่มมากขึ้น